พี่น้องครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องขึ้นไปเบิ้งนะครับ ศูนย์ นิทรรศการนะครับอยู่ทึ่งมขนะครับ อันนี้เป็น คล้ายๆกับศูนย์ TCDC ว่าซั่นว่าบอกถือก็พูดหน่อยครับ ก่อนไปเข้ามาพรครับ ทั้ง หัวหน้าระเบียบวัฒนศิลป์ก่อนครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับหัวหน้าคำผุนร่วมมิตร
อันนี้ รุ่นเดียวกันนะครับผมบ่มีคนอื่นเขามาครับเขาก็เลยเป็นพระเอกทั้งสามคนครับผม ได้อย่างในห้องมาเนี่ย
ก็ได้ความรู้หลายเป็นหลายอย่างอยู่แต่ว่าจะเฮ็ดได้ก็บ่ได้
ถ้าอยู่ร่วมกันสามคนเขาจะเป็นหนุ่มแม่นบ่เขา
แมนแมนแมน
แต่ว่าถ้าเขาไปอยู่น้ำเด็กน้อยเขาจะเป็นผู้เฒ่าทันที
เท่าทันที
ผู้อาวุโส
โอเคครับเดี๋ยวขึ้นไปเทิงขึ้นไปเนี่ย
อ๋อบ่ทันขึ้นไปล่ะ
มาที่ขนาด
กำลังว่านี่ขึ้นไปได้กินกาแฟกัน
เอาเลยเอาเลย
มีหยังเทิง
เดี๋ยวจะขึ้นไปครับ
มีหยังเทิง
พระเอกเก่าทั้งเบิดนะครับผมบ่ธรรมดานะครับ ว่าตอนนี้ เขาเปลี่ยนจากสถานะเป็นยังก่อเป็นยังก่อไอ้หัวหน้าเอาหัวหน้ามาวางเลยก่อนคนเป่ายังก่อน
ก็บอกห้ามพระ
ขอหันพระ
คนเป่าหันพระ
หันไพ่
คุณอยากเห็นนะครับ คนเฝ้าหันพระนะครับพ่อเนี่ย
สองคนนี่นะบอกห้ามพระ
โอเคครับเอาไปทั้งนี้ครับ อันนี้นักเอกเก่านะครับผม อันนี้เป็นนักเอกเก่ากันครับผม นักเอกระเบียบนะครับก็ธรรมดา ขึ้นไปถึงต้องใส่แมสนะครับ โอเคครับ ยางขึ้นมาจากข้างล่างครับชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสาม เศร้าแล้วครับพี่น้องเศร้าแล้วไปที่นะครับ นักเอกครับนักเอก
เอามันหลายช่องเลย หลายชื่อหลายชื่อ หลายสำนัก
มีการถามกันนะครับ เขาบ่ ขอผ่านมา ยอดเบื้องหน้าผมเอารถ ขนาดไปนะสูมือได้เนี่ย ลูกบอยครับลูกบอย เอาเข้ามาทั้งทีครับ มาพอกับพระเอกอีกคนหนึ่งครับผม พระเอกตั้งนะครับผม อีกว่าจากมือกันสิประมาณ300 กิโลเลยครับ เอามือของนี่ครับอันนี้เป็นห้อง อันนี้ ห้องเบิ้งทีวีเหรอไหมครับ ผมว่ารู้ห้องยังนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ห้องสมุดนะครับห้องสมุดชา ครับสมุดนะครับ อันนี้ห้อง media room media room ในห้องนี้ ห้องยางอยู่ตรงข้างนั้นครับ ยางก็ทั้งนี้ ทั้งที่นะครับ ทั้งที่ ให้คิดฮอดเพลงอีสานบ้านเฮามาทั้งที่นะครับอ่านเป็นภาษาลาวเลยครับ รายละเอียดก็สิมีเบิดแล้วครับ สวัสดีครับ คนอีสานอยู่ทั้งพี่ครับ เพลงอีสานบ้านเฮาอยู่ทั้งพี่ครับพี่น้อง คนอีสานบ้านเฮาอยู่ทั้งพี่ เบิ่ง จุ้ย จุ้ยที่นอนเลยครับผม
สวัสดีค่ะ
เจ้าว่าใคร
สวัสดีค่ะ
ให้ดีนะ ให้ยังเนี่ย ให้สันนู้นติ ให้ยังเดี๋ยวเอาไปทั้งพี่ครับนี่แหละครับตู้กันน่ะ น้องแจนได้เอียงเนี่ยนะ
ได้กะ
ได้กระดาษ
แม่ ได้ปลากรอบอร่อยมาก
ผู้ใดอยากมานะครับมันอยู่ในมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับพี่น้อง อันนี้ก็คือ แจงไว้อยู่ อันนี้เขาเอิ้นน้ำหมองลี่นอนมาสั่นเขาเอิ้นว่า นะครับผมส่วนตัวที่ครับพี่น้องบ่มีผู้ใดเข้ามายุ่งนะครับ สบาย ครับคุณน้อง อันนี้ก็จะเป็ ห้องสมุดนะครับห้องค้นคว้านะครับ ครับ ถือว่ามื้อนี้ ครบถ้วนนะครับครบถ้วนแล้วนะครับสำหรับผู้ใด อยากมาเบิ่งนะครับ อยู่ที่ หลังเขาเอิ้นว่าหลังมขนะครับ TCDC จังหวัดขอนแก่นนะครับพี่น้องมื้อนี้ สำนีก่อนครับกับลาพี่น้องครับ สวัสดีครับ